พลอย หญิงสาวคนนี้เป็นคนที่รักผมของตัวเองเป็นอย่างมาก พลอยจะคอยดูแลผมตัวเองเป็นอย่างดี ทนุถนอม คอยบำรุงดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอ จนใครๆ เขาก็อิจฉาที่ผมของพลอยนั้น ยาวสลวย นุ่มลื่น มีน้ำหนัก พลอยเองก็คอยภูมิใจ เวลาที่คนอื่นเข้ามาทักท้วง จนกระทั่งวันหนึ่ง พลอยต้องเสียผมของตัวเองไป เพราะเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด พลอยต้องบอกลาผมของตัวเอง และเธอจำใจต้องตัดผมให้สั้นลง เนื่องจากผมของเธอนั้นขาดไม่เป็นทรงอีกแล้ว พลอยกินไม่ได้นอนไม่หลับ เนื่องจากเธอเป็นคนรักผมมาก จนกระทั่งแม่ของพลอยได้แนะนำให้ไปต่อผมที่ร้านแห่งหนึ่ง ร้านต่อผมที่คุณแม่ของพลอยแนะนำนั้น คือร้านเสริมสวย พรีมมี่บิวตี้ซาลอน เจ้าของร้านคือพี่พรีมมี่ พี่แกเป็นคนในหมู่บ้านใกล้ๆกันกับพลอย แกเป็นคนต่างจังหวัด ไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปของแก พี่พรีมมี่เปิดร้านเสริมสวยได้ สองสาม ปีแล้ว โดยพี่พรีมมี่แกเป็นคนที่ทำผมดี ขึ้นชื่อในหมู่บ้าน เมื่อพลอยได้ต่อผมเสร็จแล้ว เธอก็เริ่มกลับมามั่นใจอีกครั้ง เธอได้กลับมาล่าเริง ยิ้มแย้ม แจ่มใส ผมของพลอยรอบนี้ต่อได้ยาวกว่าผมจริง เมื่อต่อเสร็จ เธอก็เริ่มมีความรู้สึกว่า เวลาเธอไปไหนมาไหน เธอก็รู้สึกเหมือนมีคนติดตามเธอตลอดเวลา หรืออาจเป็นเพราะพลอยนั้นยังเป็นเด็กสาววัยรุ่นที่กำลังอยู่ในช่วงวัยกำลังน่ารัก เวลาออกไปข้างนอกจึงไม่แปลกที่จะมีคนมอง เมื่อพลอยกลับมาถึงที่บ้าน พลอยก็รีบเดินเข้าห้อง เพื่อที่เธอจะได้อาบน้ำ เมื่อพลอยเตรียมตัวที่กำลังจะอาบน้ำ เธอก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ เหมือนกำลังโดนจ้องมองอยู่ตลอดเวลา โดยขณะที่พลอยกำลังจะอาบน้ำนั้น ก็ต้องหยุดชะงัก เนื่องจากเธอเริ่มรู้สึกว่ามีคนอยู่ด้านหลังของเธอ แต่เมื่อเธอหันกลับมามอง กลับไม่มีใครยืนอยู่เลย พลอยจึงคิดว่าตัวเองกำลังเพลีย เนื่องจากนั่งทำผมนานถึง สี่ห้า ชั่วโมง เธอจึงคิดว่าไม่แปลกที่จะรู้สึกเพลียและง่วง เธอจึงรีบอาบน้ำ รีบแต่งตัวและเข้านอน และขณะที่พลอยกำลังเข้านอน พลอยก็เผลอหลับ จนกระทั่งเวลาเที่ยงคืน พลอยก็ต้องสะดุ้งตื่นมา เพราะจู่ๆก็มีเสียงแว่วๆลอยมากับสายลม เอาผมฉันคืน เอาผมฉันคืนมา ดังขึ้นมาเรื่อยๆ จนพลอยต้องตื่นลืมตาขึ้นมาดู ว่าเป็นเสียงใคร มาจากที่ไหน แต่พลอยก็ลืมตาไม่ได้ เพราะเธอเพลียมาก แต่ก็ยังมีเสียงแว่วๆ ตามสายลมมาเรื่อยๆ ว่าเอาผมฉันคืนมา หลังจากในคืนวันนั้น ก็ทำเอาพลอยคิดไม่หยุดว่า คนนั้นคือใคร เขาพูดอะไร เนื่องจากพลอยสลึมสลือ จึงทำให้ฟังไม่รู้เรื่อง และวันนี้พลอยได้เดินกลับบ้าน เพราะต้องอยู่ซ้อมกิจกรรมที่โรงเรียนจนค่ำ จึงทำให้พลอยมาไม่ทันรถสองแถว และตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มกว่าแล้ว พลอยเดินไปสักพัก ก็เริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่า เหมือนกับเศษเนื้อเน่า พลอยเธอก็คิดว่ากลิ่นมาจากถังขยะที่อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ จึงรีบเร่งฝีเท้าเพื่อให้ถึงบ้านเร็วๆ จนเธอได้พบกับบางสิ่งบางอย่าง ดูเหมือนคนใส่ชุดผ้าคลุมสีขาว เมื่อพลอยเดินเข้ามาใกล้ๆ พลอยจึงเห็นได้ว่าเป็นคน คนคนนี้ไม่มีเท้า พลอยจึงวิ่งหนีสุดชีวิต และเธอก็ได้เข้ามาหลบที่มุมตึกแห่งหนึ่ง เมื่อพลอยไม่เห็นผีสาวคนนั้นตามมาแล้วจึงโล่งใจ แต่พอผ่านไปได้สักพัก พลอยก็เริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่าอีกครั้ง จนเธอเริ่มทนไม่ไหว แต่ก็ทำได้เพียงแค่หลบซ่อน หญิงสาวคนนั้นได้เดินตามพลอยมาจนถึงที่ที่พลอยหลบซ่อน และพูดว่า เอาผมของฉันคืนมานะ เอาคืนมา จากนั้นทุกอย่างก็มืดดับไป วันต่อมาก็มีคนพบร่างหญิงสาวนอนเสียชีวิตอยู่ที่มุมตึก สภาพใส่ชุดนักเรียนนอนอยู่ที่พื้น ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ มีเพียงแค่ผมของเธอเท่านั้นที่หายไป มีเลือดออกตามรากผมในบางส่วน เอาผมฉันคืนมา เอาคืนมา